แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ กกต.ได้มีการประกาศวันเลือกตั้งคือ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของท่านแล้ว กกต.เคาะวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรณีประกาศภายใน ห้า วันนับตั้งแต่วันที่มีการประกาศยุบสภา ซึ่งล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ หรือว่ากกต.ว่ากกต.จะออกประกาศภายใน ห้า วัน นับแต่วันที่มีการประกาศยุบสภา ประกาศนั้นจะบอกว่าวันเลือกตั้งเป็นวันไหน รายงานล่าสุดจากกกต.กำหนดวันเลือกตั้งเป็น สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ ถือว่าเป็นข่าวด่วนหลังจากที่กกต.เคาะวันเลือกตั้งคือ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลือกคนดีเข้าสภาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตค่ะ